ช่องมลดีสวัสดีจ้า คลิปนี้ก็ตั้งแต่วันที่สามมกราแล้วล่ะจ้ะ ฉันก็ดองไว้บ่มีเวลามาเล่าสู่ฟังจักเทื่อ ตั้งแต่เทศกาลปีใหม่เป็นต้นมาก็บ่ทันได้หยุดขายของกันจักมื้อจ้า มื้อนี้ลูกชายกับพ่อเพิ่นก็เลยพากันชวนกันหยุด แล้วก็บอกว่าอยากไปเที่ยวบ้านย่า พอตกลงกันได้ก็พากันขี่รถออกมาแวะตลาดจ้ะ ก็สิมาหาซื้อของไปเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนำ ก็ว่าสิไปต้มปลา ฉันผัดเหลือบมาเห็นผักบ้านบ้านจ้าเพิ่นขาย งามงามก็เลยว่าสิซื้อไปกินกับขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยานี่ฉันก็ซื้อแบบสำเร็จไปโลดจ้า บ่ต้องไปเฮ็ดให้มันเสียเวลายาก สะดวกสบายไปเบิด ซื้อของครบแล้วจ้ะ ออกเดินทางเข้าบ้านย่าจ้า จากตลาดนัดมาถึงบ้านย่าก็ประมาณสี่สิบนาทีนี่ล่ะจ้า ก็บ่ไกลปานใดเนาะ ถึงแล้วจ้า บ้านย่าฉันเองอยู่แก่งดินสอ พอมาฮอดอ้ายก็เข้าครัวเป็นเชฟเลยจ้า เลาสิต้มปลาข่อแบบลาวลาวใส่ปลาร้านำให้ปู่กิน แนวปู่มักกินฝีมือลูกชายจ้า ไปยามใดก็ต้มยามนั้น คนนี้เป็นย่าฉันเองหญิง พอเห็นลูกเห็นเต้าเข้าบ้านฟ้าวมาหุงข้าว ย้านข้าวบ่พอกิน ที่ไหนได้ข้าวบ่ได้แตะจักหน่อยแหมหญิง อ้ายต้มน้ำไว้แล้วก็สิมาล้างปลาหมักหมูไว้ แล้วก็สิให้มือวางอันดับหนึ่งอย่างฉันเป็นคนย่างหมู <laughs> หญิงฉันก็เฮ่งเก่งเรื่องเฮ็ดกับข้าว ฉันก็ย่างหมูเขาไหม้เบิดจนบ่กล้าถ่ายคลิปมาเล่าพวกสู่พวกเธอฟัง แต่ให้หั่นเครื่องเคียงกินกับขนมจีนนี่ฉันก็ถนัดอยู่ แต่ว่าถ้าให้ฉันไปเป็นโตตั้งโตตีเรื่องกับข้าวนั่น โอ๊ย จนบ่กล้าถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นล่ะว่ามันไหม้ปานใด เสร็จแล้วก็ยกลงมาจ้า มื้อนี้พวกน้องชาย พวกป้า พวกลุงก็บ่อยู่ดอกจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานกันเบิด มันมาตรงมื้อเปิดงานเนาะ คนนี้สาวน้อย หลานน้อยของอ้ายนั่นล่ะจ้า เอาขนมใส่ไส้ให้กิน อร่อยไหม อร่อยว่าซั้น ป้าว่าป้าป้าจะพาไปอาบน้ำจะได้ถ่ายคลิปสวยๆ ก็บ่ยอมไปแหม ก็เลยได้ถ่ายภาพมอมแมมมาให้เบิ่ง เล่นกับอ้ายก็เล่นดีดีดอกจ้า หมาน้อยตัวนี้ก็แย่งกันไปญาดกันมา โอ๊ย ฉันละย้านมันเหงาแหมหญิง เดี๋ยวอ้ายก็ลาก เดี๋ยวน้องก็อุ้มอยู่ส่ำนั้นล่ะ <laughs> มันสิเป็นตาใหญ่บ่น้อหมาตัวนี้ <laughs> โอ๊ย ปล่อยมันหน่อยลูก ปล่อยให้มันไปขี้ไปเยี่ยวหน่อย บ่แล้วอุ้มอยู่ส่ำนั้นล่ะ เปลี่ยนกันอุ้มระหว่างอ้ายกับน้อง โอ๊ยๆๆ ปีหนึ่งก็เข้าไปบ้านย่าสองเทื่อนี่ล่ะ คือจะเข้าไปแบบทางการ ก็จะบ่ค่อยมีคลิปอยู่บ้านปู่บ้านย่ามาเล่าปานใดจ้า ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า